ปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สายมูเตรียมตัวให้พร้อม ปีหน้าฟ้าใหม่ ดวงชะตา สิบสอง นักกษัตริย์จะเป็นอย่างไร พบคนเกิดปีจอต้องระวัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีคำแนะนำพร้อมวิธีแก้ เหลือเวลาอีกแค่เดือนกว่าๆ ก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้ว เช็คดวงชะตาปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีชง ปีนักกษัตริย์อะไรบ้าง วันนี้รายการปาฏิหาริย์ช่วง เจนจิราหามาเล่า มีคำแนะนำและวิธีแก้ปีชงมาฝากกันค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นปีของนักกษัตริย์มังกร หรือมะโรงนั่นเองค่ะ ในทางโหราศาสตร์จีนมีความเชื่อกันว่า ดวงชะตาของมนุษย์จะขึ้นอยู่กับเทพไทสัวเอียะ หากในปีนั้นเทพไทสัวเอียะเคลื่อนทับดวงดาวของปีนักกษัตริย์ใด ก็แปลว่าเป็นปีชงของนักกษัตริย์นั้น ส่งผลให้ปีนักกษัตริย์นั้นได้รับผลกระทบไปด้วย ปีชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นปีที่มีผลกระทบมากที่สุดคือ ปีนักกษัตริย์จอ ปีชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผู้ที่เกิดปีนักกษัตริย์จอ หรือคนที่เกิดตรงกับปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สองพันห้าร้อยหนึ่ง สองพันห้าร้อยสิบสาม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดวงชะตาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะส่งผลกระทบต่อผู้ที่เกิดปีจอ แนะนำให้ตั้งสติให้มั่น เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตทุกๆด้าน ให้มากเป็นพิเศษ คำแนะนำเบื้องต้น ควรถือศีล กินมังสวิรัติ และการปฏิบัติกรรมฐาน ปีชงร่วมได้แก่ ปีคัก ปีนักกษัตริย์มะโรง ผู้ที่เกิดปีเดียวกันกับปีนักกษัตริย์ในรอบปีนั้น ทำให้ต้องเผชิญความอึดอัด จะทำให้ทำอะไรติดขัด ปีเฮง ปีนักกษัตริย์ฉลู อาจมีปัญหาเรื่องสุขภาพ คดีความ เรื่องเอกสารต้องรอบคอบ ห้ามค้ำประกันให้ใครเด็ดขาด และอาจโดนประทุษร้าย ปีผัว ปีนักกษัตริย์มะแม ระวังผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บป่วย การงานหยุดชะงัก หรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่คาดคิด ความรักไม่ราบรื่น วิธีแก้ปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง ตามความเชื่อของคนจีน การไหว้เทพเจ้าไท้ส่วย จะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมได้ สอง ทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ต่างๆ เช่น การไถ่ชีวิตโค กระบือ ปล่อยนกปล่อยปลา การบริจาคโลหิต สาม ไหว้พระเก้าวัด ช่วยเสริมสิริมงคลให้ชีวิต สี่ หลีกเลี่ยงการเดินทางไปงานศพ การไปร่วมงานมงคล การไปเยี่ยมคนป่วย หรือหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่น ห้า เสริมดวงชะตาด้วยการทำบุญ บริจาคทาน หรือช่วยเหลือผู้อื่น สถานที่ไหว้แก้ปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร ผู้คนนิยมไปแก้ชงด้วยการไหว้พระทำบุญ ฝากดวงให้คุ้มครองดวงชะตา สอง วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ผู้คนนิยมไปขอพรความรัก พร้อมเสริมดวงชะตาให้เจอแต่สิ่งดีงาม สาม ศาลเจ้าพ่อเสือ ผู้คนนิยมไปแก้ปีชงด้วยการสะเดาะเคราะห์ รวมไปถึงขอพรในเรื่องการงาน การเงิน และโชคลาภอีกด้วย สี่ วัดมังกรบุปผาราม ผู้คนนิยมไปแก้ปีชง ด้วยการไหว้พระเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต ห้า วัดมังกรกมราวาส หรือวัดเล่งเนยยี่ ผู้คนนิยมไปแก้ปีชง ด้วยการขอพรเกี่ยวกับการงาน การค้า สุขภาพ และปัดเป่าความชั่วร้าย หก ศาลหลักเมือง กรุงเทพมหานคร ผู้คนนิยมเดินทางไปไหว้ ขอพรตั้งแต่ต้นปี เพื่อเป็นการเสริมดวง เอาฤกษ์เอาชัย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆตลอดทั้งปีใหม่นี้